doctormate เพื่อนหมอเปิดคลินิก และ เก้าสิบ วินาทีนี้นะคะ คุณจะรู้จักกับเคาน์เตอร์ที่เป็นสินค้าขายดีจาก My doctormate ต้องบอกเลยเพราะดีไซน์แท้ ๆ เลยทำให้เขาขายดี มารู้จักกันทีละส่วนเลยดีกว่าค่ะ เคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะ เป็นเคาน์เตอร์ที่ใช้ทั้งสีขาว ใช้ทั้งลายไม้และลายหินอ่อน ถึง สาม เฉดสีด้วยกันนะคะ แต่เมื่อมาผสมผสานด้วย Master Designer แล้วดูสวยงามขนาดนี้เลยค่ะ สีขาวเราเลือกใช้ในส่วนที่เป็นหน้าโต๊ะทำงานบาร์บนแบบนี้ เลือกใช้สีพื้นค่ะ เพราะว่าเวลาที่มีเอกสารหรือมีสิ่งต่างๆนะคะ วางอยู่เราจะได้หาสิ่งต่างๆ ได้ง่ายขึ้น แต่ในส่วนที่เราโชว์ลูกค้าล่ะ เราโชว์ด้วยลายหินอ่อนสวยๆ แบบนี้นะคะ สร้างความน่าเชื่อถือ และโชว์ลายไม้ตรงนี้นะคะ ให้เป็นลายไม้ระแนงแบบนี้ให้ดูมีมิติค่ะ ด้านหน้าฝั่งที่เป็นตัวลายหินอ่อนอันเนี้ยสามารถนำเก้าอี้มานั่งได้ด้วย เพราะเราทำดีไซน์ให้มันยุบเข้าไปนิดนึงนะคะ สามารถนำเก้าอี้มาวางรับรองได้เลย และขอขยับมาอีกนิดนึง นั่นก็คือส่วนที่วางจอคอมพิวเตอร์แบบนี้ มี step bar บนแบบนี้ ยกขึ้นมาบังนะคะ สิ่งที่ไม่เรียบร้อยภายในของตัวทีมงานหรือว่าพนักงานนั่นเองนะคะ ความยาวแบบนี้คุณสั่งความยาวเท่าไหร่ก็ได้ แต่ที่คุณกำลังมองเห็นยาวประมาณ สอง เมตร ถ้าคุณนั่งทำงานประมาณสัก สอง ท่าน สบายๆ แน่นอนค่ะ และอันนี้ก็คือรายละเอียดด้านในนะคะ วันนี้ที่ไม่พูดถึงนะคะ เพราะอยากให้คุณผู้ชมทักมานั่นเอง เพราะยิ้มเตรียม Master Designer ไว้รังสรรค์ด้านในให้คุณเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยากนั่งทำงานแบบไหนแล้ว แล้วก็ My doctormate เนรมิตให้คุณเองค่ะ